สหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนพนักงานหลายหมื่นคนของบริษัท Samsung Electronics ในเกาหลีใต้ออกมากล่าวว่าพวกเขาจะขยายการหยุดงานตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ออกไปยังไม่มีกำหนดเพื่อบังคับให้ฝ่ายบริหารออกมาเจรจาหลังจากที่สหภาพแรงงานได้เคยเจรจาร่วมกับฝ่ายบริหารมาแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมแต่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นลงได้โดยก่อนหน้านี้กลุ่มคนงานได้ปฏิเสธข้อเสนอการขึ้นเงินเดือน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากทางสหภาพเคยระบุข้อเรียกร้องไว้ก่อนหน้านี้แล้วในการปรับฐานเงินเดือนพนักงานขึ้นร้อยละ สามจุดห้า และเพิ่มวันหยุดพิเศษแก้ไขวันลาพักร้อนและโบนัสตามผลงานที่โปร่งใส โดยทางฝั่งของบริษัท Samsung ได้ออกมากล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการหยุดชะงักใดๆเกิดขึ้นในการผลิตถึงแม้ว่าทางสหภาพแรงงานจะอ้างว่าการหยุดงานยังไม่มีกำหนดดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อบริษัทอย่างไรก็ตามนายลีบยองชุนผู้ก่อตั้งบริษัท Samsung ที่เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในอดีตนั้นเขาได้คัดค้านสหภาพแรงงานอย่างแข็งกร้าวโดยกล่าวว่าเขานั้นไม่อนุญาตให้มีการจัดตั้งสหภาพแรงงานโดยเด็ดขาดท่ามกลางการเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้และใหญ่เป็นอันดับสี่ของเอเชียอีกทั้งยังได้สร้างความไม่พอใจต่อกลุ่มสหภาพแรงงานอีกด้วยเนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้ทางบริษัท Samsung คาดการณ์ว่ากำไรจากการดำเนินงานในไตรมาสที่สองของปีที่แล้วจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้า เท่าโดยการใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาดำเนินงานอีกด้วย